สถานการณ์ภายนอกอะเราไม่สามารถเปลี่ยน เราไม่สามารถกำหนดใครได้เลย แต่สิ่งที่เราจะเปลี่ยน สิ่งที่เราจะกำหนดได้คือเรา ความคิดเรา การกระทำเรา คำพูดของเรา ความรู้สึกของเรา สิ่งเหล่านี้ค่ะที่เราสามารถสร้างได้ แต่คนเลือกที่จะไม่ทำ เพราะว่ามันยาก มันยาก มันคิดว่ามันยาก แต่จริงๆแล้วค่ะ กับการที่ถ้าเราได้กลับเข้ามา connect กับตัวเองจริงๆนะคะ มันเป็นสิ่งที่ง่ายมาก แล้วเมื่อเราได้ connect กับตัวเองจริงๆอ่ะ มันจะทำให้เรารู้สึกว่าในโลกนี้มันชีวิตมันอยู่แบบง่ายขึ้นกว่าเดิม เพราะว่าแต่ก่อนน่ะเราจะมีความรู้สึกว่าบางคนจะมีอาการเหมือนเป็นโรคที่เขาเรียกว่าอะไร วิตกกังวล โรคซึมเศร้า หรือว่าความเครียดสิ่งพวกนี้ค่ะ มันเกิดจากเหตุการณ์ที่ว่าเราไม่รู้ไงคะว่าเรามีอำนาจ พอเราพยายามที่จะไปกำหนดสถานการณ์ภายนอก เป็นแบบนั้นสิ เป็นแบบนี้สิ แล้วพอมันไม่ได้ดั่งใจอ่ะ เราจะเริ่มรู้สึกว่า เราไม่มีอำนาจพอที่เราจะสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ มันเลยทำให้เรารู้สึกว่าเราตัวเล็ก แล้วนั่นแหละค่ะ มันเป็นเหตุที่ว่า มีความวิตกกังวล มีความซึมเศร้าบ้างในบางที เพราะว่าเราไปโฟกัสในสิ่งที่เราไม่สามารถที่จะควบคุมได้